A littleboyisgrowingup เด็กน้อยคนนึงกำลังเติบโต Podcast เวลาเราอยู่ในบ้านแล้วเราก็นั่งมองมาไปทางหน้าต่างแล้วได้ยินเสียงเม็ดฝนมันกระทบกับหลังคาแล้วก็กระจก แล้วก็ได้เห็นเม็ดฝนมันค่อยๆ เกาะอยู่บนกระจกแล้วก็ ร่วงลงมาแล้วก็คอยลุ้นว่าเม็ดฝนเม็ดไหนนะมันกำลังรวมตัวกันแล้วก็ไหลลงมาได้ก่อนทีนี้ต้องย้อนกลับไปก่อนว่าทำไม ผมถึงชอบฝนตกจังเพราะว่าจำได้ว่าณตอนเด็กๆอ่ะผมจะมีโอกาสได้ออกไปข้างนอกกับพ่อกับแม่บ่อยเพราะว่าพ่อกับแม่ต้องเอา รองเท้าไปส่งไปขายกับลูกค้าที่ต่างจังหวัดผม ก็จะนั่งไปกับพ่อแล้วทุกๆครั้งที่ไปเนี่ยฝนมักจะตกบ่อยมากแล้วจำได้เลยว่าความทรงจำวัยเด็ก ฝนตกมันจะต้องมาคู่กับเพลงแล้วรถพ่อเนี่ยก็จะมีเพลงเยอะแยะมากๆเลยหนึ่งในนั้นก็จะมีเพลงของคุณบอยพินเมเกอร์มีใครเคยฟังไหมเพลงแบบเรื่องบนเพลงแบบ เช้าแล้วยังอยู่บน ที่นอน เงียบๆคนเดียวแล้วไม่อยากตื่นขึ้นพบ ใครอะไรทำนองเนี้ยมีใครเคยฟังไหมแล้วรู้สึกว่าแบบหลายเพลงของ พี่บอยพินเมเกอร์คือมันเข้ากับฝนตกมากแล้วมันเป็นความทรงจำวัยเด็กของเราที่มันเหมือนเราจำใน memory ไว้ว่าแบบเนี่ยมันคือ moment หนึ่งที่เราชอบมากในชีวิตนะแล้วทุกครั้งที่เราไปไหนแล้วเราเจอฝนตกจะตกหนักตกเบาก็แล้วแต่ ผมจะรู้สึกว่า มันทั้งเย็น เงียบสงบ ท้องฟ้าที่ไม่สว่างจ้าจนมากเกินไปแดดที่ไม่ร้อนและลมเย็นที่พัดสบายเวลาเปิดพัดลมที่โอ้โหเย็นมากเลย อาจจะมีแย่นิดหน่อยก็แค่ตอนเราเดินทางแล้วแบบ นั่งรถเมล์อย่างเงี้ยหรือว่านั่งรถสองแถวแล้วฝนมันสาดจนตัวเราเปียกหรือว่าเราเดินเดินเดินอยู่แล้วฝนมันตกใส่จนเราเปียกอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ก็เป็นความรู้สึกที่อาจจะ เฉอะแฉะดูไม่ค่อยดีแหละ แต่ในทางกลับกันเรื่องดีๆมันก็มีเยอะนะเรื่องของบรรยากาศแล้วผมรู้สึกว่าเสียงฝนตกมันให้ผมผ่อนคลายเสียงลมบรรยากาศแม้กระทั่งเพลงที่เปิดฟังอยู่มันก็มีความเพราะขึ้นสมองมันโฟลว์แล้วก็รู้สึกจิตใจสงบ แม้กระทั่งจะนอนหลับก็คือนอนหลับได้สบายมากขึ้นวันไหนฝนตกหนักๆนะเปิดเพลงคลอนั่งดู Podcast ฟัง Podcast ไปหรือนั่งเขียนการ์ตูนนั่งเขียนนิยายเขียนหนังสืออะไรก็แล้วแต่ ที่ต้องใช้ความคิดอะโอ้โหมัน flow มากมันก็อีกสักพักหนึ่งพร้อมหลับได้เลยอะถ้าจะหลับก็คือหลับแล้วแบบหลับไปอย่างสบายใจแล้วเวลาพูดถึงเรื่องที่มันโรแมนติกเนี่ยมันอบอุ่นมากๆเลยนะคือมีบางคนก็มีความรู้สึกว่าฝนตกอะมันไม่ชอบเลยรู้สึกว่าท้องฟ้ามันหมองหม่นแล้วมันทำให้เขารู้สึกเหงา แต่ว่ากลับกันคือ เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่ฝนตกอะมันทั้งเย็นสบาย สบายอกสบายใจร่มรื่น มีความสุขจะทำอะไรมันก็ เงียบสงบไปหมดอ่ะ มันสงบใจอ่ะมันไม่ได้เชิงเงียบสงบแบบไม่ได้ยินเสียงอะไรนะแต่ก็คือ รู้สึกว่าใจเรา มันสบายมากขึ้นมันเหมือนว่าเสียงฝนที่มันกำลังซาซาลงมาเนี่ยมันได้กลบเสียงหลายๆอย่างที่เราไม่อยากได้ยินที่มันรบกวนสมาธิเราออกไปเหลือไว้แค่เสียงซาซาซา แล้วในวันนั้นก็จะเป็นวันที่เรา happy กับชีวิตแล้วเราก็นอนได้อย่างสบาย ทีนี้ทุกคนมาแชร์กันหน่อยดีกว่าว่า ใครมีเรื่องรู้สึกว่าประทับใจในเวลาฝนตกบ้างแล้วก็มาแชร์กันหน่อยที่คอมเมนต์ว่า ทำไมถึงชอบฝนตกและชอบฝนตกเพราะอะไรเผื่อ เราจะได้มาคุยกันอยากรู้จริงๆว่ามีใครกันบ้างที่หลงใหลเสียงฝนตกบรรยากาศฝนตกเหมือนกับเราบ้างก่อนจะจากกันขอฝากนิดนึงครับก็คือ ช่องของเรามีบริการเป็นเพื่อนรับฟังเพื่อนที่นั่งฟังปัญหาชีวิต ปัญหาทุกข์ใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความเศร้าในฐานะเพื่อนคนหนึ่งที่ฟังด้วยความเข้าอกเข้าใจแล้วก็อะไรที่แนะนำได้ก็จะแนะนำอะไรที่พอบอกได้ก็จะบอกนะครับใครที่สนใจก็คือดูที่ใต้ description ได้เลยเราจะมีแอดไลน์อยู่เป็นเพื่อนรับฟัง1ชั่วโมงครับชั่วโมงละ500 บาทก็ใครสนใจก็สามารถทัก ID ไลน์มาได้เลยโอเคครับ episode หน้าเราจะหลงใหลเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาชวนทุกคนคุยกันอีกแน่นอนครับสวัสดีครับ